สุดจะช้ำและยามใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้นะครับก็เข้มมาหนึ่งนะครับแล้วก็หลุดไปถึงสองตัวเลยนะครับมาแค่สูงแมนยูตัวเดียวเท่านั้นนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวของเรานะครับช่วงการอาจจะไม่มานะครับแต่ว่าตัวเน้นนะครับที่วางไว้ให้นะครับก็ยังมาครบเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้ทำฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างด้านเชลซีครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านวูล์ฟแฮมป์ตันครับเชลซีครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปสองครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอบอร์นมัธมาสองประตูต่อสองเลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านวูล์ฟแฮมป์ตันครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขาครับถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปแพ้กับทางด้านนิวคาสเซิลมาสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างด้านวูล์ฟแฮมป์ตันได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวูล์ฟแฮมป์ตันครับฟอร์มช่วงนี้ของพวกเขาครับเริ่มกลับมาแล้วครับแตกต่างจากเจ้าบ้านเชลซีครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าเริ่มแผ่วลงครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยว่าไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านเจ้าบ้านเชลซีครับวันนี้ครับก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้ด้านเจ้าบ้านเชลซีครับเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งเลยนะครับถ้ามองจากกระแสแล้วเนี่ยมองดูว่ามันแอบแรงเกินไปนะครับคิดว่าวันนี้ครับวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยน่าจะบุกมาถ้าแพ้เนี่ยไม่น่าเกินหนึ่งประตูแน่นอนครับเต็มที่ก็อาจจะเม็ดเดียวครับดีไม่ดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกมาเก็บสามแต้มหรือว่าบุกมาเก็บหนึ่งแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ให้เลือกลองไปที่วูล์ฟแฮมป์ตันได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านโคโมครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านอูดิเนเซ่ครับโคโมครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้าน เอซีมิลานมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านอูดิเนเซ่ครับผลงานห้าเกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับออกหน้าเสมอไปถึงสามเกมเลยนะครับอูดิเนเซ่ครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอทั้งส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านเสมอกับอตาลันต้ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยนะครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันครับเพราะว่าเจอกันมาเนี่ยสามเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นฝ่ายที่อูดิเนเซ่นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสามเกมเลยและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นฝ่ายด้านอูดิเนเซ่นะครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแล้ววันนี้อาจจะรับบทมาเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยผมยังมองว่าอูดิเนเซ่ครับวันนี้ครบเครื่องกว่าครับดูเรื่องกำแพงวันนี้ครับที่เปิดมาให้หน้าโคโม่ครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาไหลลงมาเสมอตัวครับวันนี้ครับชื่อว่าอูดิเนเซ่ครับไม่สามแต้มก็หนึ่งแต้มครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ อูดินเซ่ได้เลยคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลีกาสเปนนะครับคู่ระหว่างด้านบียาร์เรอัลนะครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านมายองกาครับบียาร์เรอัลครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมครับเสมอไปสองหลุดแพ้ไปสองครับก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปแพ้กันทางด้านเรอัลโซเซดัดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างทางด้านมายองกาครับผลงานห้าเกมล่าสุดชนะไปสองเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยอันล่าสุดครับก็แพ้กันทางด้านเรอัลมาดริดมาสามประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยครับคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันอีกคู่หนึ่งครับเพราะว่ามองจาก head to head แล้วครับสามเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นฝ่ายทางด้านบียาร์เรอัลครับชนะไปได้ถึงสองเกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็เป็นฝ่ายด้านบียาร์เรอัลครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าบียาร์เรอัลครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับและที่สำคัญเนี่ยเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแตกต่างและมายองก้าครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าวันไหนนะครับที่รับบทในเกมเยือนเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับก็กองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับและกระแพงวันนี้ครับเปิดไปทางด้านบียาร์เรอัลครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับ head to head ที่เจอกันมาแบบนี้ครับผมยังเชื่อมั่นว่าบียาร์เรอัลวันนี้ครับการันตีสามแต้มอย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บียาร์เรอัลได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านวูมตันอูดิเนเซ่แล้วก็บียาร์เรอัลครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเต็มระบบแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ